สวัสดีครับ Entertainment Now มาแล้วครับ วันนี้ท็อปพามาพูดถึงหนังไทยหนึ่งเรื่องครับผมจากทีมผู้สร้างไบแมนแล้วก็อีเรียมซิ่งฮะรับประกันความฮาแน่นอนตอนนี้ผมอยู่กับนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระจืดอะกำลังมีเคราะห์ใหญ่
หลวงพี่ทำไงดีหลวงพ่อ
หมอผีคนนี้เขาชื่อปักเป้า
ฤทธิ์เยอะนักนะมึง
ชาตินี้เขาสร้างกรรมอะไรไว้อะพระจืดจะเป็นผู้รับบาปกรรมนั้นแทน
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแพะรับบาปชัดๆ
ผิด เขาเรียกว่า พระรับบาป
พอเรื่องนี้แต่ละท่านรับบทเป็นใครบ้างครับผมมาเริ่มจากน้องฝนแล้วกันครับในเรื่องนี้
ได้ค่ะ ในเรื่องเนี่ยฝนรับบทเป็นจวงค่ะ เป็นสาวชาวบ้านที่พี่ป๊อปเนี่ยมาสาบานด้วยก็เลยเป็นต้นเหตุของฟ้าผ่าเพราะเขาสาบานว่าจะรักหนูคนเดียว
รับบทเป็นสาวชาวบ้านค่ะ
สาวชาวบ้าน
ชาวบ้านที่สองชาวบ้านที่หนึ่งอะไรอย่างงี้เออแต่แอบมาว่าจริง
ใช่ทีหนึ่งเออเออโอเค
ๆ แล้วอ่ะเราอ่ะตอนแรกบทครั้งแรกที่คุยกันไว้อ่ะคือ่สลับกัน
ใช หนูเมื่อกี้จริงๆหนูอะจำตัวเองว่าหนูเป็นจวงและพี่
ต้องเป็นจวง
เออ
ฝนอะเป็นหวายแต่เหมือนพอไปอ่านบทจริงๆอะ
เฮ้ย
read through ถึงรู้ว่าอ๋อเรา
ค่ะ มีการสลับบทกันเกิดขึ้น
สลับบทกันเปลี่ยนทันทีตอนตอน
ใช่ไหมครับว่าใครเล่น
มีการพูดคุยกันอยู่
แบบอ่านบทอะ
อื
อะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอ่ะไม่มี
ม
skill หนึ่งที่คาริสาต้องทำเฮ้ย หนูรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยหนูไม่เหมาะสม เขาเหมาะสมกว่าก็เลยได้ทำ skill ต่างๆไป
หนูว่าให้คนดูไปดูดีกว่าแล้วคนดูจะแบบว่าเข้าใจว่าทำไมควรจะเปลี่ยน
แล้วพี่ป๊อปล่ะครับผม character ตัวนี้ทำไมอันแรกถึงแบบโดนบอกว่าไปสาบานเรื่องมาจากพี่เลย
จริงๆแล้วบทเป็นพระด้วยปะ ก่อนหน้านั้นอะ
ปักเป้า
ครับ
คือหมอผี
ครับ
นะซึ่งเป็นหมอผีที่เก่งแล้วก็มีวิชาอาคมจริงๆโดยเรื่องราวแล้วเนี่ยคือปักเป้าเนี่ยก็จะเป็นคนเจ้าชู้ไปปราบผีกับพ่อของจวงแล้วพอดีจวงเดินมาแล้วก็ชอบชอบเสร็จก็สาบานเลยบอกจะรักเดียวใจเดียวเลยพอสาบานเสร็จแล้วก็บอกว่าถ้าทำไม่ได้ฟ้าผ่าเลย
แล้วเหตุการณ์มันตุปัดตุเป๋ไปลงที่อาตมาได้ไงครับผม
อาตมาคือคุณ
พี่โอ๊ต
พระโอ๊ตเนี่ยอดีตชาติเราเคยมีการเชื่อมโยง
มีกรรมเวรร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหม
มีกรรมเวรร่วมกัน
ระหว่างพระจืดกับปักเป้า
ใช่และพระจืดออกรับว่าถ้าชาติหน้ามีมันจะรับกรรมแทน
ค่ะ
อ่าชาตินี้เลยเราเลยใช้ชีวิตเต็มเหนี่ยวเลย
โอ้โหใช้นำชีวิตเลย
Welcome
ใช่ครับ
เด็กดูเรื่องเนี้ย
ครับผม เออ
เอาล่ะ
ดูจาก line up นักแสดงแล้วฝนเอ่ยคลิสาเอ่ยพี่ป๊อปพี่โอ๊ต
ละครดราม่าอยู่แล้ว
คุณโอ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาปูคุณโอ่งอีกนึงคุณโอ่งนี่คือในนี้บอกได้ไหม
โอ่งนี่คือผู้จัดการยูบอยทีเจซึ่งทุกวันนี้ไอ้เต่าต้องจัดการชีวิตไอ้โอ่งทุกวันนี้ต้องต้องเอาอาหารเสิร์ฟที่เตียงต้องพาเดินพาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเล่าได้ไหมแต่มันมีหลายซีนมากที่จริงๆแล้วพี่ป๊อปต้องไม่วิ่งคนเดียวต้องมีพี่โอ่งด้วยแต่พอไปถ่ายจริงแล้วพี่โอ่งบอกว่าแบบเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูครับแล้ววิ่งได้สามก้าวแล้วสุดท้ายทุกซีนที่เป็นวิ่งของเขาคือตัดออกเพราะเขาวิ่งไม่ได้
จริงๆเขาพยายามจะวิ่งให้เราได้แต่ว่าทางทีมกราฟิกบอกว่า
เป็นห่วงสุขภาพด้วย
ถ้าวิ่งมาทีมกราฟิกจะต้องทำงานหนักมาก
โอเค
เขาจะมีบทหนึ่งที่เขาท่องตั้งแต่
มี dialogue หนึ่ง dialogue แบบ dialogue ทองเลย
ตั้งแต่ซีนแรก
เกิดเพื่อสิ่งนี้แน่
ซีนที่ต้องพูดเนี่ย
อาจจะถ่ายวันอื่นอะ
เป็นคิวที่แปด
แต่เริ่มท่องแต่วันแรกเลย
มันเริ่มท่องแต่วันแรกนั่นคือกูยิงมึงไส้แตกแน่อีสือพอถึงวันที่แปด
ครับ
อีไส้อีไส้สือมึงแตกแน่ อีแตก จนจนพี่ยอดอ่ะต้องไปนั่งอยู่ข้างกล้อง
กระซิบกระซิบ
กูยิงแตกแน่อีสือ ขนาดพี่ยอดพูดมึงยังพูดไม่ได้เลย คุณเคยเห็นนักแสดงที่คัดแทนผู้กำกับไหมล่ะ
ไม่มีเป็นสิ่งที่ไม่ได้โดนด่าครับผม
นี่ นี่คนเนี้ยพูดและไอ้นั่นรู้สึกไว้ในเว้นวรรคผิดยกมือ ผิด
หนูเหวอไปเลยเพราะแบบเมื่อกี้คือยากมากอยู่แล้วอะแล้วก็เกิดมาไม่เคยเจอ
ให้กูปล่อยผ่านสักเทคนึงก่อนได้ไหม
แล้วปกติถ้าแบบเราเล่นผิด whatever อะเขาก็ต้องเล่นไปเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นใหม่แล้วเขาเอาเอาภาพเขาก่อนเข้าใจปะเอาภาพเขาก่อนมันไปตัดใช้ได้นี่คือคัดเริ่มใหม่ไม่อิน
ผู้กำกับเดี๋ยวผู้กำกับเขาจะบอกก่อนเออ ครับ ทำอย่างนี้เลยเหรอพี่
แล้วซีนนั้นเป็นซีนยาก
โอเค
เหมือนคุณครูแจ้งข่าวแบบ
ใช่ ใช่
โอเคแหละสำหรับนักแสดงทุกท่านทำงานกับพี่ยอดกับพี่เอกเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ใจดี
ก็ ใช่ใจดีแล้วก็มีความสุขมากแต่ว่าเรื่องนี้ผมกับโอ๊ตอะพอจบเรื่องแล้วผมก็ยื่นเรื่องสู่พี่ยอดเลยว่าพี่ผมขออนุญาตบล็อกเบอร์พวกพี่นะ
ทำไมครับพี่
อยากให้ไปดูแล้วจะรู้ว่าทำไมจริงๆ
ขออนุญาตบล็อกเบอร์พวกพี่ฮะ
<laughs> ทุกอย่างที่มันเป็นความยากเอามาใส่ที่กูและโอ๊ตหมดเลย
ยกตัวอย่างเช่น
สลิงและไซส์ผมอะไอคนที่ดึงสลิงอะสมมุติว่าอ่าน้องฝนขึ้นหรือว่าคาริสาขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะดึงกันแบบสองสามคนชิวๆพอเป็นผมอะเหมือนยกกันมาทั้งแบบโฟคิงอะ เอา เอา เอา
ไม่แล้วมันสวยที่หนูเพราะว่าวันที่ไปถ่ายอ่ะพี่แบบหนูแบบเอ้ยหนูยังไม่กล้าขึ้นให้พี่ป๊อปขึ้นก่อนแบบดูใช่ปะเขาว่ายกพี่ป๊อปแบบหลายคนมาเขาคิดว่าเขาถอดออกพอแล้วแล้วพอเขามายกหนูเขาก็ดึงบึ้มแล้วมันลอยแรงเกินแล้วมันก็เหมือนแบบข่วนอ่ะเพราะมันแรง
ชินแรงชินแรง
ใช่ชินแรงแล้วพอมาถึงหนูแล้วมันก็ลอยบึ้มอย่างเงี้ย
ก็บึ้มไปเหมือนกัน
ใช่
และยกคือทั้งพี่โอ๊ตด้วยทั้งพี่ป๊อปด้วยขึ้นสลิงหมดเลย
แล้วก็ต้องไปอยู่ location ที่แบบน่ากลัวมากอยู่บนผาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออหนูไม่ได้ไป
อ่า
ใน teaser มีนั่นอยู่จริงๆนะแต่ไม่ได้โดดจริงอันนี้อันนี้บอก spoil ว่าไม่ได้โดดจริง
ครับครับพวกแก๊งแก๊งพี่ทีมงานเขาเป็นคนตลกด้วยไหมครับ nature แล้วถึงทำหนังตลก
ผมว่าพี่ยอดอ่ะแกเป็นสายตลกแบบมีโครงสร้าง
ชั้นเชิงเหรอ
มี wording การนำคำมาอะไรเงี้ยไอ้วันอ่านบทผมขำท้องแข็งเลยอ่ะแบบแค่เห็นบทอ่ะเรารู้สึกว่ายังไงก็สนุกแล้วก็ตัวพี่เอกที่เป็นคนกำกับอ่ะแกก็ character แกก็น่ามาทำหนังแกเป็นคนโลกๆอ่ะ
character ตัวแกเหรอครับ
เออกำกับอุ้ยอันนี้อะไรอุ้ยนี่ไม่ได้อุ้ย อันนี้นี่ อุ้ย ได้ปะนะได้ปะนะ
เขาชอบอุ๊ยแล้วเราที่เป็นคน
อันนี้คืออย่างนี้จริงๆเลยเหรอคือ
จะให้พี่เอกถามไหมพี่เอก
เขา เขาชอบอุ๊ยอืมแล้วเราเหมือนเป็นแบบพวกนอยอยู่แล้วกลัวเล่นไม่ดีใช่ปะเราก็ชอบรู้สึกว่าแบบเอ้ยหรือซีนเมื่อกี้ไม่ดีไม่มั่นใจ
เราก็เราก็อุ๊ยตาม
เพราะเขาอุ้ย
แต่จริงๆ ให้เขาดีให้เขาชอบเขาก็จะอุ๊ยอุ๊ยดีอุ๊ยอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยกลัวว่าอุ๊ยนั้นน่ะมันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่เขาอุ๊ยเออ
โอเค โอเคได้คุยกับนักแสดงสามคนสนุกแน่นอนเห็นนักแสดง line up ทั้งหมดตัวผู้กำกับเองแล้วก็ผลงานที่เคยกำกับมากับเรื่องนี้แปลกมากๆชื่อเรื่องแปลกมากจริงๆครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับผมอาตมาฟ้าผ่า
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้บรรยากาศของคุณดีไม่ว่าจะชวนเพื่อนไปชวนแฟนไปจะชวนครอบครัวไปดูด้วยกันเนี่ย
ครับ
เป็นหนังที่ตั้งใจทำมาเพื่อความสนุกสนานล้วนๆแล้วก็ผมเชื่อว่าในหนังเรื่องหนึ่งที่มันถูกทำมามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เหมาะสำหรับมันมากๆแน่นอน
ครับ
อยากหาคนกลุ่มนั้นให้เจอแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในโรงหนังครับ
ครับผมนี่ขอบคุณพี่ป๊อปครับขอบคุณคาริสาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝนมากนะครับผมที่ให้เกียรติรายการนะครับเอาละครับอย่าลืมนะฮะไปเจอในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับอาตมาฟ้าผ่านะครับวันนี้ Entertainment Now หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เวลาดีๆแบบนี้สวัสดีครับ
บาย
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ